สวัสดีครับเดี๋ยวพามาดูว่าว่าวจุฬาร้อยเซนนะครับผมแล้วก็สนูนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนี่ อ่าเพิ่งทำเสร็จนะครับนี่อ่านี่ครับผมคันนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จครับผมนี่เป็นสนูร้อยเซนนะครับนี่เป็นใบพลาสติกครับผมใบพลาสติกสีแดงนะครับเป็นใบขัดนะครับนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูว่าวจุฬานะครับนี่อันนี้ก็ทำเสร็จใหม่ๆครับผมอ่าร้อยเซนนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆไปเลย นี่ครับผมดูกันชัดๆไปเลยนะครับนี่เป็นว่าวร้อยเซนนะครับนี่อ่าเตรียมอ่าทำเตรียมไว้เล่นลมหนาวครับผมอ่าลมก็แบบช่วงนี้เป็นลมฝนอยู่นะครับนี่อ่าเตรียมที่จะเล่นลมหนาวครับผมดู รูปทรงครับผมอ่ารูปทรงทรงเอวครับผมอ่าไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะครับนี่อ่าถ้าสวยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆไปเลย นี่ครับผม นี่ให้ดูกันชัดๆไปเลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ อ่านี่ครับผมรูปทรง นี่ครับผมเป็นว่าวอ่าร้อยเซนครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาวางให้ดูชัดๆนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับผมให้ดูนะครับรูปทรงนะครับนี่ อ่าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่อาจจะแบบลางๆหน่อยนะครับนี่ <laughs> ขาก็สวยดีนะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นสนูสามสามสีครับผมนี่ขนาดร้อยเซนครับผมเดี๋ยวผมจะแกว่งให้ดูนะครับคลิปนี้ อันนี้เป็นว่าวร้อยหกสิบเซนครับผมนี่ อ่าเดี๋ยวเทียบอ่าระหว่างส่วนสูงของผมให้ดูนะครับ อ่านะครับนี่มาดูว่าวขนาดอ่าร้อยหกสิบเซนนะครับนี่หรือเมตรหกสิบครับผม อ่าฮะนี่ครับผมให้ดูเลยความสูง อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าขาไม่สูงครับผมให้ดูขานะครับนี่ ขาทำไม่สูงครับผมนี่ขา อ่าฮะนี่ครับผมไม่สูงมากนะครับ นี่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวร้อยเซนตัวร้อยเซนขาจะสูงกว่านะครับนี่ ดูกันไปเลย อ่านี่ครับผมขาจะสูงกว่านะครับนี่เตรียมไว้เล่นลมหนาวครับผมไปเดี๋ยวไปฟังเสียงสนูกันนะผมนี่ สามสีสามอ่าใบพลาสติกนะครับนี่ <laughs> ไปไปชมกันเลยครับผม อ่านี่นะครับนี่ก็คือแบบว่าว่าวเพิ่งทำเสร็จใหม่ครับผมนี่ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะตากแดดไว้ก่อนครับผม นี่ผมอ่าตากไว้ตรงนู้นเลยนี่ผม ตัวใหญ่นี่คือแบบรู้ๆกันอยู่นะครับว่าผมเอามาแต่ไหนครับผมนี่ตัวอ่าเมตรหกสิบครับผมดูโอ้โหสูงมากเดี๋ยวเอาตากแดดไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงสนูกันครับผมนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับนี่ อ่านี่ครับผมเป็นขนาดร้อยเซนครับผมนี่ อ่าเดี๋ยวจะลองคันสี ขาวก่อนดีกว่าอ่าสีขาวก่อนเพราะว่าแบบ แบบมันสีจัดจ้านกว่าเพื่อนนะผมมาเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ ลอง เสียงก็พอฟังอยู่นะครับนี่เพราะว่าเป็นแบบสนูเล็กครับผมสนูเล็กเสียงอาจจะไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะครับพอฟังอยู่นะสำหรับผมนะ นี่ครับเป็นใบสีขาวใบพลาสติกนะครับนี่ เป็นใบขัดครับผมถ้าสูตรสนูของผมจะเป็นใบขัดทั้งหมดแหละไปเดี๋ยวมาฟังใบสีนี้กันครับผมนี่ เป็นสีม่วงหรือเปล่า สีม่วงครับผมนี่อ่า ขนาดร้อยเซนนะครับนี่ครับผมมาฟังกันเลยนะครับนี่สนูร้อยเซนใบสีม่วงครับผมอ่าติดด้วยขี้สูตรนะครับหรือหรือชันโรงครับผมนี่ให้ดูกันไปเลยไป ฟังเสียงตัวนี้ โอ้เสียงก็พอได้นะครับนี่ก็รู้กันดีครับผมคันนี้เล่นเล่นมาแบบ ปีที่แล้วนะครับนี่อ่าปีที่แล้วผมเล่นมาประมาณอ่าฤดูหนาวปีที่แล้วผมนี่ให้ดูกันไปเลยครับผม สวยมากครับผมคันนี้มามาดูคันสีแดงครับผมทีนี้อ่าใบสีแดงนะครับ นี่ผมเป็นใบสีแดงครับให้ดูกันชัดๆไปเลย ใบสีแดงติดด้วยชันโรงนะครับนี่อ่าชันโรงครับผมเป็นใบขัดครับผมพลาสติกเป็นใบขัดนะครับ อืมเดี๋ยวจะตึงหน่อยครับผมเพราะว่าคันนี้มันยังไม่ได้ตึงนะครับ เดี๋ยวตึงหน่อยตึงข้างหน่อยครับผม อ่านี่โอ้ถ้าตึงแล้วจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ดู โอ้เปรียบเทียบกันเลย คันจะโก่งกว่าเพื่อนๆเลยครับผมนี่เปรียบเทียบกันเลย <laughs> มาฟังเสียงนะครับ อ่าเป็นสนูใบขัดครับผม อ่ะ พร้อมแล้วมาฟังเสียงกันเลย เสียงก็ ไม่เท่าไหร่นะครับนี่พอฟังครับผมเพราะว่าแค่แกว่งบนพื้นนี่ก็ให้เสียงประมาณนึงครับผมตัดสินไม่ได้นะครับต้องเอาไปติดที่ว่าวครับผมเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดู นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูนะครับนี่เป็นว่าวร้อยเซนนะครับนี่ ถ้าใส่สนูไปมันจะอยู่ประมาณไหน อ่ะให้ดูกันเลย ก็ไม่ใหญ่มากนะครับนี่ ก็ไม่ใหญ่มากครับผม ว่าพอดีมั้งนี่ดูแล้ว นี่ครับผม ว่าพอได้นะครับนี่สนูร้อยเซนกับว่าวร้อยเซน อ่าต้องรอลมมาครับผมนี่เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีลมนะครับ แต่เสียงก็ ไม่เท่าไหร่นะครับนี่สนูใบสีแดงครับผมเสียงไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับใบสีสองสีนี้ อ่าคอมเมนต์กันมานะครับว่าใบสีไหนเสียงดีครับผมอ่าผมจะได้ติดว่าวตัวนี้ให้ดูครับผม เร็วๆนี้ผมได้เห็นแน่อ่า นี่ผมเป็นว่าวแบบลมหนาวนะครับนี่ลมหนาวลมแรงๆสักหน่อยครับผมเพราะว่าปีกมันจะแข็งหน่อยนะครับ นี่ครับผมอ่าให้เทียบกันไปเลยครับผมระหว่างร้อยเซนกับเมตรหกสิบนะครับนี่ แตกต่างกันไหมครับโอ้แตกต่างกันมากเลยครับผมดู <laughs> เดี๋ยวรอติดครับผมรอติดกระดาษหรือผ้าร่มนะครับนี่ อ่านี่ครับผม ลมหนาวได้เห็นแน่ครับผมลมหนาวมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม